สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ได้ครีมของ อาร์ทิสทรี มาใหม่ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์ ที่เขามีการ ทดลองวิเคราะห์วิจัยออกมาเพื่อให้ ตอบโจทย์ของแต่ละสภาพผิวใช่ไหมก้อยก็อยากลอง คือแบบ ก้อยเห็นหน้าแฟนอะใสมาก เขาทาแค่ครีม แป้งก็ไม่ทานะคะ แบบรองพื้นเขาก็ไม่ได้ทาแต่หน้าใสกิ๊กแบบโอ้โหน่ารักอะเอ้ย หน้าใสจริงๆ <laughs> คือการที่ได้มองผิวหน้าธรรมชาติอะมันจะแบบ อืมมันแบบ นิวทรัลอะมันรู้สึกว่าดึงดูดมากเลยนะ แล้วก็อะ จะทาครีมรองพื้นใช่ไหม แล้วแบบยิ่งใส่แมสอะ ผดสิวก็ขึ้นอะไรเงี้ยสิวสิวอักเสบก็ขึ้นนะ แล้วเวลาที่ก้อยก้อยติดอารมณ์แล้วก็ติดเค้กติดของหวาน สิวก็ขึ้นง่ายรูขุมขนมันก็กว้างใช่ไหมริ้วรอยมันก็ลึกเพราะเรานอนดึกด้วยความเครียดที่เราชอบเป็นคนคิดอะไรที่เยอะมากกว่าปกติ เนาะ แล้วทีนี้ก็เลย ให้แฟนพาไปที่ช็อปแอมเวย์แหละ แล้วก็ไปเลือกดู แล้วด้วยงบประมาณที่จำกัดใช่ไหมก้อยก็มีตังค์แค่สามพันต้นๆเองก้อยก็เลยสั่งไป สั่งเมื่อวานเองนะ วันนี้ของมาถึงแล้วอ่ะ สั่งออนไลน์ด้วย แล้ว แล้วแอมเวย์อ่ะเขาก็จะมีโปรโมชั่นใช่ไหม แบบ เราต้องติดตามนะ ต้องเข้าไปในช็อปหรือว่าดูแคตตาล็อกอะไรเงี้ย แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีแอปด้วยนะของแอมเวย์ก็เข้าไปอ่าน แล้วก็ติ๊กดู ดูรายละเอียด ต้องเข้าไปดูบ่อยๆ ติดตามบ่อยๆนะ <laughs> แล้วรู้สึกว่าเขาก็เป็นเครือข่ายที่ดีนะ มีการประชุมอบรมสัมมนาทุกวันด้วยนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวก็ให้ดูว่าก้อยซื้อครีมตัวไหนมาบ้าง เนาะ ก้อยซื้อมาสามตัว ก็จะมีตัวนี้มองเห็นกันไหม มองเห็นไหม <laughs> ก็เห็นอยู่บ้างเนาะ มันเป็น สีชม พู แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ อาร์ ที ที Skin Nutrition Hydrating Cream <laughs> คือกล่อง กล่องเนี้ย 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 จะเป็น ครีม Skin Nutrition นะคะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อครีมเนาะ ปึ้งปึ้งปึ้ง อืม กลิ่นหอมเชียวนะ กลิ่น กลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะเนี่ย อาร์ ที ทรี Skin Nutrition Hydrating Gel Cream <laughs> ก็จะเป็นเจลครีมบำรุงผิวที่ เนื้อบางเบามากเลยนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย เติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิว ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้รูขุมขนกระชับเรียบเนียนลงทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นและช่วยให้ผิวเราแข็งแรงเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวธรรมดาและผิวแห้งด้วยนะคะ ซึ่งผ่านการทดลองทดสอบจากทางคลินิก ของ แอมเวย์ เรียบร้อยแล้ว วิธีใช้ก็ทาทั่วผิวหน้าตอนเช้าและก่อนนอน ปริมาณสุทธินี่อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็คือ ข้อมูลของ ครีมตัวนี้เดี๋ยวทาทีหลัง หลังจากผสมตัว สองตัวนี้ก่อน สั่งออนไลน์เร็วมากๆจริงนะปลื้มมากกับการสั่งออนไลน์ ตอนแรกนึกว่าครีมจะมาช้ามาก ถ้าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เม้นใต้คลิปนะ เดี๋ยวหาข้อมูลมาตอบให้ นี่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  อาทิตย์ที่ Signature Select Personal Rice Serum เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าหรือ base serum นั่นเองนะคะ ก็จะประกอบด้วย Phyto Infused Water หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอุดมด้วย phytonutrient จากฟาร์มนิวทริไลท์นั่นเองนะคะ ช่วยเสริมการทำงานของ Amplifier ซึ่งจะทำให้เซรั่มซึม ผ่านลึกเข้าสู่ชั้นผิวได้ดียิ่งขึ้น ก็ช่วยขจัดปัญหาผิวได้อย่างตรงจุดใช่ไหมคะ เพราะว่าซึมลึก <laughs> Phyto Infused Water หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้จากส่วนผสม ห้า ชนิด จากฟาร์มนิวทริไลท์เลยนะคะ ซึ่งวิธีใช้เราก็ต้องเปิดฝา base นะคะ ก็เปิดฝา base เซรั่ม ก็นำ Amplifier ที่ตรงกับปัญหาผิวเรา มาใส่ กับเซรั่ม หมุนลงไปเลยนะคะ หมุนลงไป หมุนให้สนิท <laughs> เห็นไหมได้ยินเสียงดังฟูขึ้นมาไหม นี่เรียบร้อยแล้ว ก็เขย่าหกสิบวิใช่ไหมตึ้ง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  ก็เขย่า shake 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 แค่นี้ก็เสร็จแล้ว คือแบบสวยอะก็ชอบสีส้ม สีมันดูสว่างดีด้วย ก็เขย่าเขย่าเนาะ ก็ทีนี้ก็ ใช้ได้แล้วเนาะ กล่องนี้เรียกว่า อาร์ทิสทรี Signature Select Anti Wrinkle Amplifier เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ เข้มข้นประสิทธิภาพสูง ช่วยจัดการปัญหาริ้วรอยบางๆ และร่องลึก ต่างๆเนี่ยริ้วรอยหางตาพวกนี้ค่ะ รอยใต้ตาจะช่วยทำให้ รอยร่องแก้มเนี่ยตื้น หรือริ้วรอยบางๆ ตามหน้าเราเนี่ยช่วยลดเลือนลงไปได้นะคะ ช่วยทำให้คอลลาเจนและอีลาอิลาสตินแข็งแรงขึ้นริ้วรอยต่างๆก็จะทำให้จางลงเลือนลางลงนั่นเองนะคะ ใช้กันเลยไหม ก็ อ๋อทีนี้เราก็ต้องเอาหัวปั๊มนี่มาใส่ใช่ไหม นี่นี่บอกเลยว่าของใหม่ทุกอย่างนะคะใหม่ทุกอย่างใหม่ใหม่ ก็ แกะนี่ อันนี้ก็เขย่าเสร็จแล้วเนาะพอละ คือแบบครั้งแรกจริงๆนะบอกเลยท่านผู้ชม ครั้งแรกครั้งแรกเสร็จแล้วใช่ไหม จึงเทระเบิดเลยอะ วางก่อนเนาะแล้วก็อันนี้มาใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็หมุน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 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาไปเลยดีไหม นี่โอ้โหแล้วก็นี่นี่คือดึงออกเฉยๆนะดึงออกปักปักนี่เลยดึงออก <laughs> ไม่ได้หมุนอีกเออเท่จัง <laughs> ก็อ่ะไหนๆก็ โอ้ยมันบีบยังไม่ออกเลยอ่ะเพื่อนๆอ่ะใช้ยังไงเนี่ย ยังไงวะ หรือว่า อ๋อ โอเคคือต้องหมุนล็อกได้ยินเสียงก๊อกแก๊กไหมเนี่ยมันจะเป็นเสียงก๊อกคือต้องหมุนให้สุดอะเนาะ แล้วก็บีบ เนี่ยบีบได้แล้วใช่ไหมบีบได้แล้ว ทาไปเลย อืม ทาทาทา อืม ทาเสร็จแล้วเท่านี้แหละพอแล้ว ก็ของเขาจะเข้มข้นมากเนาะไม่ได้ไม่ต้องทาเยอะก็ซึมลึก ซึมลึก <laughs> ก็เมื่อกี้ก็ซื้อครีมมาด้วยใช่ไหมก็ทาครีมอีกตลับหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆเขาก็มีที่แต้มให้เนาะแต้มแบบมืออะไรแล้วกัน อืม <laughs> ทาให้ทั่วหน้าไปเลยนะคะทาให้ทั่วหน้าไปเลยเนาะ อืม รู้สึกแบบมันหอมแบบหอม รู้สึกแบบเหมือนอโรมาเทอราพีเลยอะแบบ <laughs> หอมดีอะหอมแบบชุ่มชื้นอะแบบ ยังไงล่ะหอมแบบผ่อนคลายอะเหมือนกำลังนวดสปาสปาอยู่เลย <laughs> มันหอมเบาๆอะความรู้สึกก็เลยนะ ซื้อมาลองเด้อซื้อมาลองนะ เออไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่าซึมเข้าผิวง่าย อืมทาแค่ครั้งแรกก็รู้สึกแบบ สวยแล้วนะเนี่ย อืม ปิดฝาเก็บ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้นะคะ แล้วก็ก็จะแนะนำว่าสาวๆหลายคน ที่ อยากผิวกระจ่างใสขึ้นหรือลดริ้วรอยด้วย แล้วก็บางคนอาจจะลดจุดด่างดำต่างๆด้วยนะ แล้วก็อยากช่วยเรื่องอื่นๆด้วย แต่สกินแคร์ที่เราเจอในท้องตลาด หรือแบรนด์ส่วนใหญ่เขาไม่ทำแบบเป็นลายนั้นไปเลยอะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบ whitening ไปเลยอะไรเงี้ย คือจะไม่สามารถตอบโจทย์ของสาวๆได้ทุกปัญหาใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไปเจอ อาร์ ที ที อาร์ ที ที อ่ะแบรนด์ อาร์ ที ที อ่ะของ Amway อ่ะ คือตอบโจทย์มากเลยนะ อาร์ ที ที อ่ะ Signature เนี่ย พวก white serum อ่ะ คือเขาก็จะมี ทั้ง base serum แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกห้าอันอ่ะ คือ สามารถตอบโจทย์ให้ตรงจุดกับความต้องการของสาวๆอย่างเราอะค่ะ ในห้าปัญหาเลยว่า เป็น Amplifier Serum ที่เข้มข้นมากๆเลยอะไรพวกเนี้ย คือเราสามารถผสม ได้มากสุดถึงสามปัญหาผิวด้วยกันเลยเนาะ ก็คือแบบพวกผิวหมองคล้ำอะไรเงี้ย หาไม่เจอ คืออันนี้เราเราผสมไปแล้วใช่ไหม ก็ มันมีอยู่ห้าตัวเนาะ ก็มาผสมแบบที่ผสมให้ดูตั้งแต่คลิปแรก คือแบบ ตัวแรกมันก็จะเป็นสีฟ้า จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นสำหรับใครที่ขาดความชุ่มชื้นก็ให้ใช้ตัว สีฟ้า แอนตี้ไบท์ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นสีขาวนะคะสำหรับตัวสีขาวเนี่ยจะช่วยลดพวกจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ หรือว่ารอยสิวรอยแดงต่างๆนั่นเองนะคะ จะช่วยให้จางลง สำหรับสูตรสีฟ้าอ่อนก็จะช่วยเรื่อง whitening ให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น ดูมีออร่า bright ขึ้นนั่นเอง ส่วน อีกอันนึงก็ช่วยเรื่องผิว firming ยกกระชับผิวนั่นเองนะคะ และก็ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้า anti wrinkle ก็ มีอยู่ห้าตัว เพื่อนๆก็ไปดูใน Amway ได้เนาะ ก็คือเอามา เอามาใส่ เอามาใส่ใน ในเนี้ยสามารถผสมได้สามสูตรเลยที่เราแบบ ผสมตอนผสมแล้วตัวซีรั่มมันจะออกมาแบบ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ <laughs> ถ้าใช้แล้วกระชากวัยได้อ่อนเยาว์ได้มันลดระยะเวลากับการที่ให้เรา ต้องไปนั่งรอคิวที่คลินิกใช่ไหมลดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะเลยนะแบบจริงๆเหมือนมันแพงแพงเหมือนมันมีราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพ ปริมาณ มันไม่ได้ราคาสูงเลยนะคะ ลดต้นทุนการไปคลินิก ลดการใช้เข็ม ใช้มีดกรีดหน้ายกกระชับได้โดยที่ไม่ต้องร้อยไหมลองดูนะคะสำหรับวันนี้ก้อยก็ไปก่อนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารีวิวต่อมันเป็นยังไง <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ